ครับ สวัสดีครับ ที่นี่ Banna Garage นะครับ วันนี้มี CB500X นะครับ มาติดตั้งโช้คหลัง Ohlins ตรงรุ่นนะครับ โมเดล สองพันยี่สิบสาม นะครับ กองนี้นะฮะ สองหนึ่งหก นะครับ สั่ง สั่งไปสิบได้มาสี่นะครับ ก็ ไม่เป็นไร <laughs> คนที่สั่งก่อนผมก็จะรันคิวนะครับ ก็จะ โทรแจ้งลูกค้าให้ลูกค้านำรถเข้ามาติดตั้งนะครับ อันนี้เราก็ถอดโช้คหลังออกแล้วนะครับ อันนี้นี่สอง สองหมื่นโลแล้วมั้ง ขี่เที่ยวเยอะนะฮะ ก็ไม่มีภาระก็สบายตัวท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อที่โต๊ะทำงานครับ ครับ อันนี้ก็เป็น Ohlins นะครับ ตรงรุ่นนะครับ CB500X สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้จะไม่มี sub tank นะครับ แต่ก็ยังเป็นโช้คแก๊สนะครับ และ นะครับ มาพร้อมกับสปริงใหญ่นะครับ ผมว่าดีนะครับ ดีมาก เพราะว่า จะทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องมาเสียเงินซื้อสปริงอัปเกรดอีกทีหนึ่งในภายหลัง แต่นะครับ แต่ ต้องได้รับการปรับเซตที่ถูกต้องด้วย ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการปรับเซตที่ถูกต้องนะครับ โช้คมันก็ไม่สามารถที่จะแสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมาได้ ใส่แล้วห้อยปรับมั่วๆแข็งนะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คเดิมของ CB500X นะครับ หน้าตาเหมือนเดิมนะครับ ก็ มีแก๊สบรรจุอยู่ห้ามเปิดห้ามให้ความร้อนนะครับ ก็เป็นคำเตือนสำหรับคนที่อยากจะเอาโช้คเดิมไป modify ซึ่ง ก็ไม่ได้ผลดีอะไรนะครับ แค่เปลี่ยนน้ำมันให้มันหนืดขึ้น ซึ่งก็ไม่ได้ตอบโจทย์เรานะฮะเราต้องการโช้คที่นุ่มนวลนะครับ ต้องการสปริงโช้คที่เหมาะสมในการที่จะรองรับน้ำหนักนะครับ ไม่ว่าเราจะขับขี่คนเดียว หรือจะ full load ปี๊บสองใบสามใบนะครับ โช้คมันจะต้องตอบโจทย์เราได้ ตัวนี้ใส่แล้ว ท้ายจะไม่ห้อยนะครับ เพราะว่าเราปรับเซตให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็จะมีความนุ่มนวลนะครับ ระบบวาล์วระบบน้ำมันและสปริงของ Ohlins เนี่ยคือ number one ในวงการนะครับ ทุกๆคนอยากใช้นะครับ ถ้าไปถึง รถผมเองผมก็อยากใช้นะแต่ว่ารถผมมันปีมันเก่าแล้ว Ohlins เขาไม่มีสต็อกขนาดนั้นนะครับ ก็ต้องหาเอาตามตลาดมือสองใน eBay นะฮะ อาร์ พันร้อย เอส นะฮะ เพิ่งไปขี่ที่เขาค้อมาก็ โช้คเดิมจริงๆก็นำมาตรวจเช็คแล้วก็ยังดีอยู่ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราปรับเซตเรียบร้อยนะ เราก็จะนำไปติดตั้งในรถกันนะครับ ครับเราทำการติดตั้ง โช้ค Ohlins เข้าไปเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการไข torque นะครับ น็อตยึดโช้คนะครับ ครับก็ ไขทอร์กข้างล่างนะครับสี่จุดครบหมดทุกจุดแล้วนะครับ นั้นเราก็จะประกอบ <coughs> แฟริ่งด้านข้างนะประกอบเบาะ ก็เสร็จแล้วนะครับ ว่ากลับรถได้ด้วย <laughs> ตรงนี้นี่ผมไม่ค่อยกล้า <laughs> ระยะมันน้อย ความสูงผมว่าก็พอดีนะ
พอดีครับผม
อันนี้เราปรับแสกขึ้นมา
เส้นนี้มัน มันไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นผลต้องไปรอเส้นหน้าเลย